วันนี้ก็วันที่แปดกันยานะครับ ผมก็จะมาตัดฝรั่งที่เหลือนะครับ ต้นนี้ก็คือที่เขาอยู่คู่กับน้อยนานะครับ ที่ผมลงคลิปใหม่ๆครับ ตอนนี้ผลผลิตเขาใหญ่แล้วครับเนี่ย ผมก็จะมาตัดตัดลูกเขาละ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวเน่าอีก นี่ครับ ลูกเขาก็ใหญ่แล้วเนี่ยเริ่มเลย เขาเขาเข้าฝ่ามือผมเลยเนี่ย ต้องตัดแล้วล่ะอันนี้พอได้ใช้ได้ ถ้าปล่อยไว้ก็จะเน่า ถ่ายด้วยตัดด้วยเอาเอาถังรองเลย อืมต้องทุบเลย นี่ครับ พื้นดิน ลองบิดเอา บิดก็ได้เนาะ อันนี้ก็น่าจะกอออกแล้วล่ะเพราะว่า มีจุด อันนี้ยังกินไม่ได้ ต้องปล่อยไว้ เดี๋ยวเดินไปดูต้นอื่นนะครับ อันนี้ก็อยู่ริมบ่อริมบ่อปลา อันนี้ลูกไม่สวยก็ต้องเด็ดออกครับ มันหมดรุ่นแล้วไง เนี่ย มันเน่า ผมก็ต้องตัดทิ้ง อันนี้ก็จะอมก็ใหญ่แล้ว นี่ครับหงจนสือฝรั่งไส้แดงอันนี้ผมก็ปล่อยไว้นานเกิน เนี่ย ข้างในเป็นสีแดง เขาจะเป็นทรงหยดน้ำไงทรงก็จะสวยเหมือนเหมือนระฆังเหมือนน้ำเต้าอะไรแบบเนี้ย นี่เป็นลายแล้วครับผมปล่อยไว้นานเกิน ต้องตัดตัดออกครับ อืม ทรงก็สวยมากเลยครับ แต่ผิวก็เป็นอันนี้แต่ไม่เป็นไรข้างในเขาข้างในเขาไม่ได้เป็นอะไรไง อันนี้ไส้แดงเดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะ ผมเดี๋ยวเอามีดแป๊บนึง เนี่ยเป็นไส้แดงจริงหรือเปล่ามาดูกัน อืม นิ่มเลยครับ นั่นไงโอ้โหสุดยอดครับ ไส้แดงจริงด้วย หนีบโทรศัพท์ไว้ นี่ครับ ข้างในเป็นเนื้อสีแดงครับ หงจ้วนสือฝรั่งไส้แดงครับ ผิวไม่เป็นไรครับ เออผมมีไอเดียเลยเนี่ยผมจะเอาเม็ดกลับไปเพาะใหม่ครับ เพาะแล้วปลูกใหม่ นี่ครับ นี่ลูกสวยมากเลยเดี๋ยวต้องห่อกลับคืนไปครับเขากำลังมีน้องใหม่ด้วยไง เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อครับ ผมต้องทยอยทยอยเก็บไง ต้นนี้เก็บไปเมื่อวาน ต้นนี้ก็สามสี่ลูก อันนี้ผมไม่แกะเพราะว่ายังเล็กอยู่ ล้นละ ล้นถังผมแล้ว นี่ครับ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ยังยังเล็กอยู่ครับอันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันเอาต้นที่ผมแกะถุงไว้แล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้อยู่ต่ำเกินผมจะตัดขั้วเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สุกแดด นี่ออกมาแล้วไอ้ที่ว่าต้นอยู่กับต้นขานี่ครับต้นนี้นะกิมจูต้นนี้นะ ตัดไปก่อนเดี๋ยวผมมาเก็บ อันนี้ก็อยู่กับตะไคร้ อันนี้กิ่งออกเลยครับกิ่งเขาอยู่ต่ำไง ถังเต็มแล้ว โอ้ผมยังเห็นไอ้ลูกนึง อืมเอาไว้ก่อนดีกว่ายังเล็ก ขอบคุณนะครับที่รับชมฝากติดตามด้วยนะครับไรนาสวนผสมพึ่งพาตัวเองครับทำคนเดียวล้วนๆเลย สวัสดีครับ